ไม่เจออะไรหรอก
ยังไม่ได้กดลูกกดเริ่มต้นไง
เหรอ
กดเชิญเพื่อนแต่ว่าไม่ได้กด มาต่อ นี่มีน้ำตกจะกินอะไรจ๊ะ กินไม่ได้สักอย่างเหรอ เองปลาดุกอีก
ตอนนี้นะ ตามไป โอ้โหอย่าเลยอย่าโอ้ยผ่านนะ
งามหนีเลย
ผ่านนะก่อนมันโดนเวลาเลย
งานไม่อยู่มาเลย
ก็อร่อยดี
งามกว่านี้ไม่ได้ เท่านี้ นี้ก็ได้เดียว ได้เท่านี้ละจ้า ไล่เอาเวลาด้วยจ้า เอา60,000 60,000โอ้ปวดแขนแล้วปวดแขนแล้ว โอ้ มีใครมาดูหรือยัง เดี๋ยว ไปดูคุณนภาแป๊บนึง แล้วคุณนภาดูก่อน ไม่ได้อยู่ข้างในล่ะ
ก็พาไปโรงเรียนไงพี่
ไปด้วยนะ
ก็ไปโรงเรียน
ยาอยากเรียน
แต่ชาก็เวลาที่เกียจรู้แม่หนูไม่อยากไป
อันนี้ไปใช่ไหม
ไปแล้ว เวลาถึงเวลาก็รีบใส่เสื้อเร็วมากเลย
ปากบอกว่าไม่อยากไป ปากบอกว่าอยากไปแต่ว่ารีบแต่งตัว
บอกว่าไม่อยากไป แต่พารีบแต่งตัวใหญ่เลย
พยายามสั่งไม่อยากเรียน
ผัดเส้นเดี๋ยวจะไปเอาของแดงก่อนก็ต้องสวยของแดงจะพอน้ำตกหมูเนี่ย โอ้ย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 
เรียกมาแล้ว ติดเตาแล้ว ก็มีขาตั้งอย่างดีเลย
เอาตั้งมาใส่
ขาตั้งลูกก็วาง มือกัน ดินนั่นที่เข้า เป๊ะหักเลย
เอาเปล่า ไป
ไข่ไก่
ธรรมดาเลยเจ๊
ในโทรศัพท์เลย
โทรศัพท์ชาแบะ
โอ้ชาร์จแบตก็ไม่ได้แล้ว
ชาแบะแบะมอง
แบตหมดไม่ได้แล้วโทรศัพท์
แบะพอจ้าแบะพอ
ตัวใส่น้ำตกด้วย
เดี๋ยวหนูไปเอาอันหนูไม่ไปเอารถดีนี่ อยากจะกินของนี่
เดือนค่ะ คือน้ำพริกแม่อ้อมแม่อ้อมมาคือแม่เปว่าได้กินซึ่งไม่กินเจ้า
พริก โอ้
ตายกับยายอยู่ที่นี่
เจ้าก็จื้อไว้มันเป็นหลายเจ้าก็ไม่ต้องกิน
บ่กินเลยหรอบ่กินเลย
เจ้าก็ เอาพอทันละแล้วนะ
ชอบไปเลยเหรอ
เพราะว่ามันแพ้แห้งเจ้า บ่แม่นว่าแพ้ธรรมดาเนาะ
มีการบอกว่าผลข้างเคียงตรงนี้
ข้างเคียงแห้งโพด
นะ
มีข้างเคียงแห้งโพด
ว่าเออยายสาตอนนั้นเลยจวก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 ออก ยายสาจะกินน้ำอุ่นบ่ ยายสาจะกินน้ำอุ่นว่ายายสาจะมาว่าลุกขึ้นกิน ลุกขึ้นมาแล้วจวกจวกจวกอีกว้ายสนุก มันเปียกมากเขาก็เดียวสายไปแล้วมันก็ถูกออกมาก่อน
เดี๋ยวเช้าว่าเรื่องอื่น กำลังไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวเผื่อ FC กำลังกินข้าว
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ตอนบางๆมาแน่ตอนนึง
เรียบกัน
นี่คือบางๆหน่อยบางมากตอนกลางไม่หมดไม่กินก็หาไป แล้วนี่แม่นสิตรงก็ตรงก็เจ็บเขาดันให้เจ็บหัวกับท้องดัดยังเจ็บเฮ็ดบ่ได้ว่าเฮ็ดแม่นเลย แม่นสิตรงก็ตรงก็ซั่นดอก
แต่ละโคงมันต้องค่อยๆนะ
ฮะ
มันต้องค่อยๆดัดต้องค่อยๆดัดมันเจ็บอยู่ล่ะแต่ค่อยๆดัด
เราก็ค่อยนั่นล่ะแม่นสิตรงก็ตรงก็ซั่นดอก แล้วก็ได้ว่าตอนนั้นเราแต่มัน เราท่านว่าครบ32อยู่ จากนั้นจากนี้มันสิตรงเองนั่นล่ะ
เออ
เขาดันให้สองเที่ยก็ ตรงนั่นล่ะเขาดันให้แต่อยู่โรงพยาบาลสองเที่ยก็ตรงหมดละ
อืม
แกไม่ตรงตรงก็ตรงกับสร้างมันเนาะ ครบแล้วเนาะ ลองฟ้าไทยดูไหมอะไร ไปผ่านไม่เห็นติดเลย
ตีแล้ว
ไม่เห็นแดงโล่เลย
ยังไม่แดงก็ถ้าค่อยพัดมันจะควันขึ้นขโมงโผงเพลงเลยนะ เชี่ยเลยไง
ไปบิ๊กซีซื้อเป็นโลอ่ะถุงใหญ่ๆเลย
มอมอซื้อปีนู้นแหละตลาดว่าปีนู้นแหละ แต่คุณหมอเนาะเราก็ทำรู้ด้วย
อันนี้เอาชั่วคราวไง
อันนี้ก็เอาทุกคอ
ดีแล้วแหละมันดีชั่วคราวนี่มันดี
แค่นี้ให้หยิบพอดีแล้ว ดีกว่าจะวิ่งปื๊ดไปข้างนอกเนาะ
ทำทุกวัน ระเบียงทุกอย่างในนี้ต้องเดินไปไกล
สารพัด
ผ่านตรงนี้มาตรงนี้ผ่านตรงนี้มาตรงนี้
หมูไปหมูมา หมูไปหมูมา เวลาอยู่กับทาแค่ป้าเนี่ยมันไม่มากเลยอุ้นหน้าผาเนี่ยมันเจ็บซิ่มตรงเนี้ย
ตัวใหญ่ เวลางอแงก็ไม่เดินเลยนะ
ผัดถั่วด้วยเหรออ้วน
ดอย ผักกาดสวย
ฮะ
ผัดข้าวซอยผัดเส้นข้าวซอย
ผัดซิ่งก่อน
อ๋อถั่วมันผัดได้เหรอ ถั่วผัดเส้น
น้ำก่อนมันยังก็ยังไม่หมด
อันนี้ไว้ทำตอนสายๆก็ได้ ไปดูเจ๊มีเพื่อนมาดูยังโอ้มีเพื่อนหนึ่งคน โอ้คุณลุงนภา ขอบคุณครับ
เหนื่อยไหม
ไม่อยู่
เสียงแบบจัง
จะหาว่ามันเขียน
แบบจัง
ต้องบอกสิ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ ไปไกลเลยเดี๋ยวใกล้แถวนี้
เค้กขวดแตกแล้ว
เตะลงโง่เลย เสียนะแถวเนี้ย
บอกไปขอโทษ
แรง บางทีเราลืมตัวไง มันดังไง เราก็ เป็นเราเราก็ปวดหัว
อืม
มาไม่ได้ นอนไม่ได้
ใช่
ลืมตัวไงเวลาคุยกันแล้วก็ลืมตัวทุกที
เวลามาแล้วอ่ะพี่เฉยมันก็เหมือนกับว่าสนุกอ่ะ
เออ
คุยไปคุยมามันก็แบบ
ดังขึ้นดัง
ดำขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ก็สนุกสนานนะแต่คนนอนไม่สนุกแล้วทีนี้นอนไม่ได้
นอนไม่หลับเลยไม่ใช่ว่านอนไม่ได้นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับก็ทำงานก็ปวดหัวแล้วทีนี้
โอ้ยเสียกว่ากุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊ก
นี้มีเมนูกี่อย่างสามอย่าง
สามยา
ข้าวซอย แล้วก็ผัดเส้นนี่แหละโอ้แกงอันนั้นแกงปลาดุกแกงปลาดุก
แกงปลาดุกเสร็จแล
แกงปลาดุกเสร็จก่อนเพื่อนแล้ว
้วตาใส่ถุงแล้ว
แล้วข้าวซอยกับน้ำตก
เดี๋ยวข้าวซอยกับน้ำตก เนี่ยเพื่อน้ำตกเนี่ยหนูยังไม่ได้ใช้เลย
นี่แหละใส่ๆเธอก็ค่อยหั่น
จะทำมาดัง
ฉันหั่นถ้วยแค่นี้เอง
พอแล้ว
ฉันก็จะไปทำงาน มีงานหลายอย่าง
แล้ว
เช้าลงปุ๊บโฆษณาปุ๊บเลย ไอ้ที่เขาถ่ายกันถ่ายวิวอยู่หน้าห้องน้ำ ถ่ายยังไม่ถึง3 นาทีเธอมาวิ่งตามหลังเลย โอ้ยอยากตามเลย เราก็ไม่รู้ว่า
ถ้ายังไงได้
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เงินเท่าไหร่เนาะ
ขอให้มาเร็วๆได้แล้ว หนูอยากทอฝางไม่ได้ทอสักทีเลยฝางเนี้ย
ก็เธอไม่ว่างเธอทำแต่งาน
ก็หนูว่าก็พี่เสว่าไม่ว่าเนาะ
วันอาทิตย์นี้ไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์เขาเปิดเนาะ
เปิด
เดี๋ยววันอยู่กันแล้วกัน
ทำไมจะไม่เปิด ร้านหมอฟันเปิดทุกวัน ทำไมจะไม่เปิดล่ะจ๊ะ
จะดื้อถอทิ้งเลยไม่ต้องแก่ไว้
เออ ใช่ โอ
ดื้อเทหมดเล้ย
โอ้คุณเสียมหวัดดีจ้า ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งนะจ้ามาให้กำลังใจยายสวยยายสวยเฮ็ด มาซอยน้องเฮ็ดกับข้าว ไม่ใช่มาทำกับข้าวเองนะจ๊ะช่วย เป็นผู้ช่วยเฉยๆ จะทำอยู่แต่น้อยบางทีไม่ได้ลงคลิปถ้าตัวเองทำมันไม่ลงไง บางทีมันรีบไง ยายสวยมี เวลาถ่ายคลิปเยอะแยะ ตอนเช้าก็ตื่นแต่ตี 4พูดมากน้ำลายกระเด็นใส่ไป ข้าวซอยผัดหอมก่อนใส่พริกไทยด้วย
เพราะว่าน้ำมันมันจะน้อยนะน้ำมันจะเกลือแค่นั้น
แล้วก็มีหมูด้วย ใส่หมูด้วยจ้า อันนี้ข้าวซอยมีถั่ว อันนี้ข้าวซอยมีถั่วเด้
โอ้ยวันนี้ค่ะจำแบบสวยมากเลยอะ
อ
สวยจริงๆเลย
เดี๋ยวให้ดูนะเห็นน้องสาวบอกว่าหั่น หมูสวย
จอดเลยจอดเลย
ผัดหมูทำข้าวซอย ข้าวซอยแบบกะเหรี่ยงนะจ๊ะเป็นข้าวซอยเส้น ผัดหมูก่อน อยากก็ตามมาเด้อจ้าแต่ไม่บอกเบอร์ไม่บอกที่ไม่บอกพิกัดเหมือนเดิม ไม่ทำรีสอร์ทค่อยบอก ถ้ายังไม่มีรีสอร์ทไม่บอก <laughs> มือใดเนาะ มือใดเนาะสิได้บอกนี่เนาะ มือใดสิได้มีรีสอร์ท
ฮะ အော် မရှိဘူးနေအဲ့ပတ်စအဲ့ဒီမှာနေထည့်သွားတယ်။ဒီကနေအဲ့ဒီနေထည့်သွားတယ်။အဲ့ဒါအဲ့လေထည့်ပတ်စံနဲ့ထည့်သွား။
ဒါကိုကောမပါလာဘူးပါဘူး မလို့မှ
ตาแสบบ่ตาแสบบ่ ผัดถั่วใส่ข้าวซอย ให้ถั่วสลดนิดนึง
ငါဒီမှမဝင်ရနော်ဒီပါဟိုတော့ရဒီပါလာလား
เดี๋ยวทีนี้ดูนี่ มันเยอะแล้วเราจะต้อง
တယ်လေ။